ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมบ้านหนึ่งหลังนะครับ สวยๆ
ครับผม
เราอยู่กันบริเวณไหนครับพี่ชายครับ
ครับ เราอยู่กันในเขตพื้นที่ตำบลหมูสี
ครับผม
นะครับ เรากำลังจะพาทุกท่านมาชมบ้านในโครงการหนึ่งหลัง
ครับผม
นะครับ โครงการนี้เนี่ยก็คือต้องเรียกว่าเป็นโครงการที่อยู่ใกล้ชิดกับอุทยานมากๆเลย
ครับผม
นะครับ โครงการนี้ก็คือภูผาทารา
ครับผม
นะครับ เรากำลังจะพาทุกท่านมาชมบ้านสไตล์รูปแบบบ้านเพื่อการพักผ่อน
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเดินกันเข้ามาภายในโครงการนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ห่างจากปากทางเข้าด้านหน้าโครงการเนี่ยระยะประมาณสักร้อยเมตร
ครับ
นะครับ การเดินทางมายังบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มจากถนนธนรัตน์นะครับ วิ่งมาสุดถนนธนรัตน์ก่อนจะขึ้นด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเราเลี้ยวซ้ายมาถึงบ้านหลังนี้เนี่ยระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ
ครับ
จากถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง เขาใหญ่วังน้ำเขียวที่จะเข้ามายังบ้านหลังนี้เนี่ยระยะประมาณสักกิโลครึ่งนะครับ โดยแวดล้อมของบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีโรงแรมดุสิต บี ทู นะครับห่างไปประมาณสัก
ครับผม
สามร้อย เมตร แล้วก็เมื่อสักครู่ที่เราขับรถผ่านเข้ามาก็คือ Timber Tail Cafe นะครับ
ครับผม
อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้เนี่ยประมาณสัก แปดร้อย เมตร ตอนนี้เนี่ยเราพาทุกท่านเข้ามาภายในบริเวณบ้านแล้วนะครับ
ครับผม
บ้านหลังนี้เนี่ยพิเศษนะครับ เพราะว่าด้านหน้าบ้านท่านเจ้าของเนี่ยสร้างบ้านหันหน้าออกหาคลองน้ำด้านหน้าบ้านเนี่ยมีคลองน้ำขนาดความกว้างประมาณสัก
ครับผม
ยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นคลองที่ทางโครงการขุดขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็เรียงหินไว้ริมตลิ่งสวยงามมากนะครับ
ครับผม เรียกว่าตามชื่อโครงการเลยนะครับ มีทั้งภูผาแล้วก็ทารานะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าด้านหลัง กับด้านข้างบ้านเนี่ยถ้าเราขึ้นไปยืนบนดาดฟ้าบ้าน
ครับผม
ก็จะเห็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แบบในระยะที่ใกล้ชิดมากเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับเพราะว่าถัดจากโครงการภูผาธาราเนี่ยระยะทางไปจนถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยน่าจะไม่ถึงกิโล
ครับ ใช่แล้วครับ
นะครับตัวโครงการภูผาธารานี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการขนาดใหญ่นะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเอ็ดไร่มีบ้านที่สร้างขายเนี่ยแปดสิบกว่ายูนิตนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมภายในตัวบ้านกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
ตัวบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตารางวา อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าเมตรนะครับตัวบ้านเนี่ยเข้ามาภายในซอยย่อยเนี่ยถนนกว้างเนี่ยแปดเมตรนะครับตัวบ้านเนี่ยอยู่สุดซอยพอดีเลยมีความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยท่านเจ้าของถมดินนะครับสูงขึ้นมาจากระดับพื้นถนนเนี่ยประมาณเมตรครึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นการเล่นระดับนะครับส่วนตรงที่เราพาทุกท่านเข้ามาชมเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับก็จะมีห้องครัวนะครับโต๊ะทานอาหาร ห้องนั่งเล่นพร้อมทั้งมีห้องสุขาเอาไว้นะครับภายในห้องนี้ก็ติดตั้งแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเปิดประตูระเบียงด้านหน้าออกไปเนี่ยก็จะเป็น terrace ขนาดใหญ่นะครับไว้ชมวิว
ครับผม
คลองน้ำที่อยู่บริเวณหน้าบ้าน นะครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงตอนบ่ายแล้วเนี่ยก็จะร่มเลยเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ครับผม ใช่แล้วครับ
นะครับก็จะได้ตัวบ้านเนี่ยให้ร่มเงาบริเวณ terrace หน้าบ้านนะครับ
ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ แล้วก็มองวิวเขานะครับ ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ชัดๆเลยนะครับ
ครับผมบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับประกอบไปด้วยสองห้องนอนสามห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่โรงจอดรถเนี่ยสามารถจอดรถได้สองคันในร่ม
ครับผม
นะครับ ท่านเจ้าของเนี่ยปลูกต้นไม้เอาไว้ร่มรื่นมากนะครับตอนนี้เนี่ยเราพาทุกท่านมาชมห้องครัวครัวก็เป็นลักษณะของครัว built-in นะครับมีเครื่องดูดอากาศมีเตาไฟฟ้ามีตู้เย็น
ครับผม
นะครับพร้อมหมดแล้วนะครับท่านเจ้าของเนี่ยยกเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านตามที่เห็นในรูปนี้เนี่ยให้ท่านเจ้าของใหม่ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะครับ
ในบริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะครับ
ใช่ครับก็ห้องนี้เนี่ยห้องน้ำห้องนี้จะไม่มีห้องอาบน้ำนะครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมห้องนอนนะครับซึ่งมีอยู่สองห้องก็ต้องเดินขึ้นบันไดมาซึ่งตัวบ้านเนี่ยทำเล่นระดับเอาไว้นะครับความสูงประมาณสัก
ครับผม ครับผม
เมตร เจ็ดสิบนะครับจากพื้นชั้นล่างก็จะพบกับห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมห้องนอนห้องแรกก่อน ห้องนอนทั้งสองห้องนี้เนี่ยนะครับเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับภายในเนี่ยก็ built-in ตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้หมดแล้วพร้อมทั้งทางด้านข้างของตัวห้องก็มีประตูออกไปยังระเบียงด้านนอกได้นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยก่อสร้างมาแล้วประมาณสักสิบปีได้นะครับแต่ว่าท่านเจ้าของก็ดูแลรักษาบ้านนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลย
ครับผม
นะครับ
ภายในห้องนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ
ใช่แล้วครับก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยนะครับ
ครับผมเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยครับ
ใช่ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะนำอ่างอาบน้ำหรืออ่างจากุชชี่มาวางได้เลยนะครับพื้นที่ยังเหลืออีกเยอะเลยโอเคออกจากห้องนอนห้องแรก
ครับ
ติดติดกันเลยนะครับจะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ
ครับผม
ห้องนอนห้องนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็
built-in
ตู้ built-in ไว้เรียบร้อยส่วนเตียงนอนเนี่ยก็เป็นเตียงสีขาว
ครับผม
นะครับมีตู้ชั้นวางทีวีนะครับลายเดียวกับห้องเมื่อสักครู่
ครับ
ภายในห้องนี้ก็มีห้องน้ำอีกเหมือนกันนะครับ
ครับผมเช่นเดียวกันครับมี ระเบียงออกไปด้านนอกได้นะครับ
ห้องน้ำก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้เหมือนเหมือนกันนะครับเป็นสัดส่วน
โอเค
ทุกห้องเนี่ยก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้หมดแล้วท่านเจ้าของใหม่เนี่ยหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย
ครับ ครับแล้วก็ไฮไลท์เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมบริเวณ
อ่าดาดฟ้าครับ
ดาดฟ้ากัน ครับผม
บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ ด้านที่ติดกับถนนที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ย มีความกว้างประมาณเจ็ดเมตร
ครับผม
นะครับส่วนด้านหน้าบ้านที่ติดคลองน้ำเนี่ยประมาณยี่สิบเมตร
ครับผม
นะครับส่วนที่ติดคลองน้ำประมาณยี่สิบเมตร
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบริเวณดาดฟ้ากันครับ
ดาดฟ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยก็ทำเป็นสองสเต็ปนะครับท่านเจ้าของเนี่ยปูหญ้าเทียมเอาไว้
ครับผม
นะครับจะได้ไม่ต้องดูแลอะไรมากแต่หลังอื่นเท่าที่เราสังเกตเห็นก็บางหลังก็เป็นหญ้าจริงเลย
ใช่แล้วครับสวยมากๆเลยนะครับ
ครับผมได้ทั้งวิวน้ำ
ครับผม
วิวเขานะครับ
เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แบบติดกันเลยนะครับโอเคครับเราก็พาท่านผู้ชมชมครบบททั้งหลังแล้วนะครับไม่ทราบว่าท่านเจ้าของเนี่ยเสนอขายไว้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ชัยครับ
ครับผมบ้านหลังนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับเนื้อที่ตามโฉนดเนี่ยคือหนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวานะครับ
ครับผม
พร้อมทั้งตัวบ้านเนี่ยมีขนาดพื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรโดยประมาณนะครับ
ครับผม
ขนาดเนี่ยสองห้องนอน สามห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องโถงใหญ่จอดรถได้สองคันนะครับท่านเจ้าของเปิดขายไว้ที่
ครับ
เก้าล้านสองแสน บาทครับ
เก้าล้านสองแสนบาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยจริงๆนะครับ
ใช่ครับเพราะเท่าที่เราเคยเห็นบ้านในโครงการนี้ประกาศขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้าน
ใช่แล้วครับ
นะครับขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันแบบบ้านคล้ายๆกันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
แต่หลังนี้เนี่ยถือว่าได้ราคาถูกมากนะครับ
ครับผม
ในขณะที่ได้ทำเลที่ดีด้วยเพราะว่าอยู่ติดคลองน้ำด้านหลัง
ครับผม
นะครับสำหรับบ้านในโครงการภูผาธาราเนี่ยนะครับมีการเก็บค่าส่วนกลางนะครับอยู่ที่ สิบห้า บาทวาต่อเดือน
ครับผม
นะครับ สำหรับค่าไฟก็จ่ายตรงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับผม
ส่วนค่าน้ำเนี่ย ก็ อยู่ที่ยูนิตละ ยี่สิบห้า บาท
ครับผม
นะครับเอาละครับสำหรับ บ้านหลังนี้เราก็รายงาน
ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ
ครบถ้วนแล้วนะครับ
ลูกค้าท่านใดนะครับอยากมาชมบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องคุณชายขายที่ที่เบอร์
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด นะครับ
ครับผม
กรุณานัดหมายล่วงหน้าเราอย่างน้อยสักหนึ่งวันนะครับ
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าเราต้องประสานไปยังท่านเจ้าของบ้าน
ครับผม
เพื่อที่จะขอนำกุญแจมาเปิดบ้านนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับต้องฝากทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องคุณชายขายที่กันไว้ด้วยนะครับครับผมแล้วพบกันใหม่ อีพี
อี พีหน้านะครับ
หน้าครับผมสำหรับวันนี้
ครับผมคงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ